ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้ม พลิกฟื้นผืนแผ่นดิน ห่วงใยใส่ใจเศรษฐกิจสังคมไทย ยินดีต้อนรับสู่เปิดโลกเกษตร เอ อี ซี เปลี่ยนระบบรายจ่ายเป็นรายรับ เฮ้ย คุณปุ๋ยเคมี มาช่วยกันพรวนดินให้ร่วนซุยหน่อยสิ โอ้โห ขอโทษนะ นี่ไม่ใช่หน้าที่ผมเนี่ย ของคุณปุ๋ยเคมีเนี่ยมีแต่ เอ็น พี เค แต่ของคุณปุ๋ยอินทรีย์มีอาหารหลายชนิดดีจังเลยอะครับชอบมากเลยชอบชอบชอบ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย พวกเราก็ต้องมาร่วมมือกันใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์และชีวภาพ ปัจจัยการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร หนึ่ง ดินดี สอง ปุ๋ยดี สาม เมล็ดพันธุ์ดี สี่ การจัดการดูแลที่ดี ทำไมต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้ม คุณสมบัติเด่นผ่านการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์เลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมัสล้านปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมอินทรีย์วัตถุที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และแร่ภูเขาไฟ เกรดไคนอปติโลไลท์ หนึ่งเดียวในประเทศไทย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตศัตรูพืช และปรับปรุงดิน เหมาะสำหรับดินและพืชทุกชนิดบนโลกใบนี้ ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้ม ช่วยทำหน้าที่เพิ่มอินทรีย์วัตถุทางธรรมชาติ ช่วยการบำรุงดิน ช่วยส่งเสริมให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆ หรือจุลินทรีย์ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น ดินจึงร่วนซุย อุ้มน้ำ ถ่ายเทอากาศได้ดี ธาตุอาหารสามารถอยู่ในดินได้นาน ส่งผลให้พืชดูดซึมแร่ธาตุต่างๆได้ดียิ่งขึ้น สรุปคุณประโยชน์ ห้า ประการ หนึ่ง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตคุ้มต่อการลงทุน สอง เพิ่มรสชาติ ผิวสี และคุณภาพของผลผลิต สาม ปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพของดิน สี่ สร้างภูมิคุ้มกันโรค แมลงและศัตรูพืชได้อย่างดี ห้า พิชิตกำไรให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน เคล็ดลับในการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเท่าตัว หนึ่ง ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้ม รองพื้นก่อนปลูกพืชทุกชนิด สอง หลังจากพืชเจริญเติบโตได้ สิบห้าถึงสามสิบ วัน ให้ปฏิบัติดังนี้ ใช้ชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบ ต้นและบริเวณโคนต้น ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีทุกชนิดตามสภาพของพื้นดิน และชนิดของพืช ทั้งนี้ทั้งนั้น ปุ๋ยเคมีควรเป็นปุ๋ยอวกาศ 3G นวัตกรรมแห่งรัสเซีย ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ผสมใส่ครั้งเดียวพืชกินได้ สี่ถึงหก เดือน สนใจเป็นตัวแทนประจำอำเภอ โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ หก สาม เก้า ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้ม หาซื้อได้แล้วที่ ธกส สกต ทุกสาขาทั่วประเทศ ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้ม พลิกฟื้นผืนแผ่นดิน ห่วงใยใส่ใจเศรษฐกิจสังคมไทย